ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีผู้คนเดินทางมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญกับทางวัดเทพชัยมงคลนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ นี่นะคะ กลุ่มคุณพี่ก็กำลังลูบแป้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะอุ๊ยโทรศัพท์เนี่ยมืดตึ๊บตื้อ
มือ
ขอส่องด้วยคนนะคะพี่
แป้งอย่างเยอะ
มันมืดโทรศัพท์
โหคนลูบแป้งกันเยอะมาก
เนี่ยอุ้ย866
ไหนเห็นตรงไหนคะพี่ เห็นเป็นตัวไหนคะ
เลข8
อ๋อ
89หรือ86นะ88นะ
89หรือไม่ก็86 88อ๋อ
เห็นไหมคะนี่
จะเห็นค่ะเลข8
แปด อันนี้เลขอะไร
ข้างหลังเหมือนเลข7เนาะ
เลข7หรือเลข9
อ๋อ
เนาะชัดเนาะ
89เนาะ
ชัดอยู่นะ
ที่ชัดๆก็คือ8อะไรคะ
89เนี่ย
89เนาะพี่เนาะอืม
เออจะบ้านเรา
จ้ะเลข7เออเลข8ชัดมากเลยนะ
นี่
จ้ะ
89พอติ้งของเละนี่
จ้ะ
เละพวกเละอ๋อ89
สองตัวเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
689แหละเด้อ
อ๋อถ้าสามตัวก็689
อืม
อืม
ดูยังไงดูไม่เป็น
แต่เลขคือ2
ในเลข6อยู่จุดไหนคะพี่อยู่ข้างบน689นะโอ้ใช่เนาะเห็นเป็น689ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
กี่ใบอ่ะกี่เสีย
ห้าดอกค่ะ
8
689เนาะ
689ซื้อเอาเด้อ
ค่ะ
เพราะว่างวดนี้มันออก58เนาะไม่แน่มันขยับเป็น68
อ๋อจ้ะ
โอเค
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ส่งไปกับคุณพี่กันนะคะท่านผู้ชมคะก็วันนี้คุณพี่ก็มองเห็นเป็น689นะคะ เพราะว่าไม้พายก็ให้โชคแม่นทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เคยมาไหมคะป้า
ยังไม่เคยมาเลย ครั้งแรกเลยจ้ะ
มาจากไหนแล้วคะ
มาจากขวาวศรีนรินทร์
ขวาวศรีนรินทร์เนาะ มาเป็นครั้งแรกเนาะคุณป้าเนาะ จ้ะ แต่ว่าคุณพี่เป็นคนมองเห็น 689 นะคะ
แหม ไม่เคยเลย
นี่แปดแตรยาย
เออ ใช่ ชัดมากเลยนะ
จ้ะ
แปด
หกข้างบนค่ะ
จ้ะ หกข้างบน
689 สามตัวนะคะ
แหม ไม่เคยเลื่อน
จ้ะ
เมื่อรู้
ค่ะ เอสก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ
สาธุ
อยู่เขตไหนอะคะพี่
ค่ะ หลังจากขอโชคขอลาภจากเรือเสร็จก็มาขอตรงจอมปลวกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ เห็นไหมคะคุณป้า
ยังไม่เห็นเลยจ้ะ
นี่วันนั้นเราเห็นตรงนี้
ยายดูสิยาย
เห็นไหม
เออ ว่าเช่นเดิม
จะว่าเจงเลยเอง
25 หรือ 23
25
25 เนาะ
จ้ะ
อ๋อ จ้ะ หนูก็ถ่าย
เช่นเลยหา
จ้ะ หนูก็ถ่ายวันแรกได้ 25 นั่นแหละ
นี่
จ้ะ
นี่เลข 2 นี่เลข 5
จ้ะ ชัดมากเนาะคุณป้าเนาะ จ้ะ เลขต่องวดของจอมปลวกก็คือ 25 กับ 75 ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ หนูลง
เส้นที่ 25
จ้ะ หนูบอก อันนี้ ชัดเนาะคุณป้าเนาะ
ชัดมากเลย
บอก
2 25 เพราะแต่มือเราไข่เต่านั่นน่ะ
อ๋อ
ไข่เต่า
ขออนุญาตนะคะคุณพี่จ๋า ขออนุญาตนะคะ
จ้า ถ่ายเลยค่ะ
บะชิงเคย 25 บะชิงเคย 25 ชัดมากเลย
คุณป้าช่วยชี้บอกหน่อยค่ะว่าเห็นจุดไหนคะ ไม่ คุณป้าชี้ที่จอมปลวกเนาะ ชี้ที่จอมปลวกค่ะป้า จงโอดเลยเนาะ
เออ เมื่อน้องนุ่มเคย เมื่อน้องนี่ชัด
โอ้ นี่จุดนี้ไม่ใช่เหรอคุณป้า เห็นไหม นี่ตรงนี้ค่ะคุณป้าเนาะ ตรงนี้ค่ะป้า อุ้ย ชัดเนาะ ตรงนี้ป้า
เออ เออเออ
เนาะ
เออ
ในสายตาของป้ามองเห็นเป็นตัวไหนคะคุณป้า
ได้สองข้างใน
จ้ะ สองกับอะไรคะป้า
สองกับห้า
2 กับ 5เนาะ เห็นเหมือนกับเอสเลยค่ะคุณป้า
บัตร
นี่นะคะท่านผู้ชมคะคุณป้าก็มองเห็น2 กับ 5เหมือนกับเอสนะคะท่านผู้ชมคะก็ที่เอสลงคลิปวันก่อนก็คือ25กับ75นะคะ วันนี้ตัวเลขก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมก็ชัดมากๆนะคะ
ตาอ่อน ก็เลยอันถึง
โอ้ให้ตัวไหนบ้างคะป้า
125
125เลขหลวงตา
59
125กับ59
จ้ะ
จ้า ค่ะก็ขอให้โชคดีนะคะคุณป้าค่ะโชคดีค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภตรงเรือลำที่หนึ่งกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้แอดก็เดินส่องหาตัวเลขนะคะแล้วก็มองเห็นใบหน้าโผล่ขึ้นมาพร้อมตัวเลขด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะส่องใกล้ๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะ นี่นะคะแอดก็มองเห็นตรงจุดนี้นะคะตรงเรือลำที่หนึ่งนะคะอยู่ด้านในนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแอดก็มองเห็นตรงจุดนี้นะคะ ก็เหมือน คล้ายๆรูปใบหน้านะคะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้คล้ายๆเหมือนใบหน้านะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ ก็ช่วยกันส่องดูนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ตรงแก้มจะมีตัวเลขนะคะชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตรงนี้แอดคิดว่าน่าจะเป็นเลข5นะคะ ตรงนี้เป็นเลข4นะคะ ใบหน้าโผล่ขึ้นมาพร้อมตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ช่วย กันส่งไปกับแอดนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ แต่ว่าในสายตาของแอดคิดว่า ตรงนี้เหมือนเลข5นะคะ ฝั่งนี้เหมือนเลข4นะคะ แต่ว่าตรงข้างบน ไม่ค่อยชัดนะคะท่านผู้ชม ที่ชัดที่สุดก็คือ54นะคะ โอ้ย โทรศัพท์ นี่นะคะ ชัดมากๆ นะคะท่านผู้ชม รูปใบหน้าก็ชัดเหมือนกันนะคะ แอดไม่ได้ลูบนะคะ ก็เอาโทรศัพท์มาส่องดูก็เห็นใบหน้าโผล่พร้อมตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับแอดกันนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าแอดคิดว่าตัวเลขในวันนี้ก็ชัดมากๆ นะคะ ก็ตัวเดียวกันกับดอกเห็ดนะคะ ก็ดอกเห็ดเมื่อวานก็ได้ 5445 นะคะ แต่ว่าข้างบนแอดก็มองไม่ค่อยชัดนะคะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเลข 2 ตรงลูกตาตรงนี้น่าจะเป็นเลข 2 นะคะ หรือไม่ก็ 254 นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอานะคะ ว่าจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ก็ช่วยกันส่องดูนะคะท่านผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าแอดคิดว่าเจ้าแม่น่าจะให้โชคอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าก็มีคนเคยถูกกับไม้พายแม่นๆ นะคะ ก็ตัวเลขเมื่อวานจากไม้พายของคุณพี่ผู้โชคดีก็ได้ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม 254 นะคะ ก็แอดคิดว่าเจ้าแม่น่าจะเน้นตัวนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ ว่าจะชอบตัวไหนกันบ้างนะคะ ก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ